こんにちは。今日は土曜日です。うちの近くの鎌倉図書館に行きます。ご覧ください。
อันนี้จะคืนเนาะ อันนี้จะไม่คืน อันนี้จะไม่คืน อันนี้จะไม่
ไม่คืนเหรอครับ แล้วแล้วตกลงเราคืนเขากี่เล่มบ้างยูตะ
หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อ๋อ
เจ็ดเล่มว่าเขาที่จิ้งตัด
เจ็ดเล่มอันนี้คือเราจะยืมต่อเหรอ
อันนี้คืน
อันนี้คืนเหรอคะอ้าวแล้วเรื่องไลออนยูตะคืนเหรอ
เพราะว่ามันกลัวเกิน
มันน่ากลัวเหรอ อืมงั้นแบ่งให้เพื่อนอ่านเนาะ เอาไปให้เพื่อนอ่านกี่เล่มนะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าหนังสือของเรามันเยอะไง
อืม ได้ได้งั้นเอาให้เพื่อนอ่านแล้วกันนะครับ
ถ้าลองดูแล้วก็มัน ไม่น่าสนุกยังไงมันไม่น่าสนุกเลย
อ้าวเหรอโอเคได้งั้นหนึ่งสองกี่เล่มนะสามสี่เล่มนะคืนโอเคไป
หนึ่ง สอง สาม สี
ได้เลยครับไปเดี๋ยวเราไปห้องสมุดกันนะ
่ สี่เล่มจะคือ ลืมคริสต์มาสไม่ยืม
จะยืมเรื่องคริสต์มาสเหรอครับงั้นเราลองไปดูไหมว่ามีหรือเปล่าเนาะ
ถ้ามันไม่มีแล้วก็ต้องเอาอันอื่น
เออเอาเล่มอื่นละกัน
เดี๋ยวแต่จะเลือกให้
ได้เลย
จะเลือกหนังสือให้เยอะๆเลยดูแต่
ค่ะ คลาส safety belt ได้ไหมครับ ได้แล้ว
อีกอันก็
โอเค ใช่เขาตัดหญ้าเยอะเนาะ
อย่าให้เขาตัดหญ้าเยอะๆตรงนี้ ไม่ได้ว่า น้องครูบิโตะอยากให้
ยูตะเดินเดิน
นั่งถ่ายนี่เกิน
ไหน อันนี้เป็นเรื่องอะไรอ่ะ อ๋อที่เราเคยอ่านแล้วใช่ไหม อาจจะเอาไหมครับเอาเล่มนี้ด้วยไหม
เชือกคืออ่ะ
แล้วอันนี้ล่ะ โอทาสุเกะโคบิโตะ แล้วจะเอาเล่มนี้ไหมโอ้ยเราเพิ่งยืมไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
อยากอ่าน
เอาเล่มนี้ด้วยเนาะ
อันนี้จะเอากลับบ้าน
ได้ค่ะอ่ะงั้นเอาสองเล่มนี้เนาะ
จะเอา
はい、どうも。
お待たせしました。ろくがつのにじゅうろくにちまでですね。
はい。
はい、どうぞ。
はい、ありがとうございます。
それからゆうたくんの好きな公園に行きますよ。
ตอนนี้เราจะไปสวนที่ไหนต่อนะคะ
สามเหลี่ยม
สวนสามเหลี่ยม โอเคไปกันเลย
แต่เอาไปสู่สู่กลางถึงละ
อ่ะเราถึงโทโชกังแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราเพิ่มพลังเสร็จแล้วเราจะไปสวนสามเหลี่ยมกันนะ
ครับ จะตู จะจะตู
ไม่ตกหรอกเคยเล่นตั้งหลายรอบแล้ว สู้ๆ เก่งมากครับ
บ๊ายบาย
<laughs>
แฮมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ